สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำผัดหมี่ไวๆแบบง่ายๆ อร่อยเส้นไม่ติดกระทะเลยเนาะอ่ะโอเค เริ่มเลยนะคะ อย่างแรกอันนี้เป็นหมี่แห้งนะคะ1ห่อแช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้นิ่มเนาะอ่ะแล้วทีนี้แม่โอจะเพิ่มโปรตีนด้วยการตีไข่ใส่ไข่สัก1ฟองนะตีให้เข้ากันนะคะเหมือนเราจะตีไข่เจียวเนี่ยนะแล้วทีนี้พอตีเสร็จเรียบร้อยไปตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะอ่ะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ กระทะตัวนี้แม่โอใช้เป็นเทฟลอนเนาะจะไม่ใส่ก็ได้เนาะเสร็จก็กลิ้งค่ะ กลิ้งทอดไข่ให้สุกเนาะอ่ะทอดไปให้สุกพอไข่สุกเสร็จเรียบร้อยก็เอาออกจากกระทะได้เลยนะอ่ะแบบนี้นะคะ พอเอาออกกระทะเสร็จเรียบร้อยนะ ใส่น้ำมันไปหน่อยนะคะ อันนี้แม่โอจะทอดเป็นเบคอนนะคะเบคอนตัวนี้มันไม่มีมันนะ ถ้าเกิดเป็นเบคอนที่มีมันก็ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ สามารถเจียวได้เลยเนาะอ่ะโอเค ก็ทอดเบคอนจนสุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นพักเลยเนาะแล้วก็เรามาหั่นไข่เจียวกันดีกว่านะ การหั่นไข่เจียวก็ม้วนๆแบบนี้ก่อนนะคะ หั่นเป็นเส้นฝอยๆนะคะก็แบบนี้นะ หั่นไม่ยากนะคะอ่ะพอหั่นเสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อนนะ แล้วก็เรามาเริ่มการผัดเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ หอมแดงนะคะอ่ะผัดไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปอ่อนนะคะ ผัดให้หอมแดงของเราหอมก่อนเนาะ หอมแดงต้องหอมนะ กระเทียมมันสุกง่ายอยู่แล้วนะ พอหอมแดงเหลืองหอมได้ที่แล้วปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป100 กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ3ช้อนโต๊ะเนาะอ่ะเสร็จเรียบร้อยก็ผัดค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย น้ำมะขามเปียก 5-6 ช้อนโต๊ะเนาะ ชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มได้ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ลดเอานะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ พอให้เดือดเข้ากันดี เติมเส้นหมี่ของเราลงไปเลยนะ และทีนี้ก็ผัดค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องกลัวติดกระทะนะอ่ะใส่กระหล่ำปีลงไปนะกระหล่ำปีก็หั่นตามชอบ จะใส่เป็นถั่วงอกหรือผักอย่างอื่นก็ได้ตามชอบเลยนะ อันนี้เติมซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะ เพิ่มสีสันนะคะ ให้น่ากินมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วทีนี้ก็ผัดไปเลยค่ะ ผัดให้เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมหัวเส้นเขาจะไม่ติดกระทะเห็นไหมผัดง่ายนะสูตรนี้เนาะอ่ะแล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ ตอนนี้ก็ปิดเตาได้เลยนะ แล้วก็คลุกเคล้าก็พอนะคะ คลุกเคล้าพอให้เขาเข้ากันนะคะ โรยด้วยไข่นะอ่ะแล้วก็เบคอนทอดของเราเนาะ เสร็จเรียบร้อย จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเส้นไม่ขาดนะ แล้วก็ดูน่ารับประทานมากๆเลยนะคะอ่ะโอเค ใครชอบลองไปทำตามกันดูนะคะอ่ะงั้นวันนี้แม่โอขออนุญาตจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ